ความเชื่อนะครับอยากจะให้เป็นเศียรพญานาคในมือผมเนี่ยนะครับสร้อย นะครับประมาณนี้ในในมือผมเนี่ยนะครับสวยงามมากครับ ก้อนหินก้อนนี้ไม่มีการตกแต่ง นอกจากการเพ้นเพ้นเศียรพญานาคเข้าในก้อนหินแล้วก็ถักด้วย เชือกเทียนนะครับแล้วก็ห้อย เป็นสร้อยประมาณนี้นะครับทุกอย่างที่นำมาร้อยเรียงนะครับผลิตจากธรรมชาตินะครับผลิตจากธรรมชาติโดยเฉพาะจี้นะที่เป็นสร้อยตัวนี้ก็เป็นหินก้อนเล็กๆนะครับออพอดีกับที่จะห้อยคอนะครับเป็นเครื่องประดับสวยงาม
ผมจะบอกว่าภูมิใจอย่างมากเพราะว่าเนี่ยคือสุดยอดของงานหัตถกรรมทั้งสองอย่างมาเจอกัน
ใช่ใช่ใช่
ปกติเราจะได้ยินแต่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแต่เนี่ยคือการสองรวมเป็นหนึ่ง
เออ สองเออใช่ใช่ใช่
สองรวมเป็นหนึ่งซึ่งเป็น
ครับ
ของ คุณพ่อพี่รุนเนี่ย
อืม
กลุ่มหัตถกรรมบ้านเด่นเนี่ยคือเป็นเป็นระดับตำนาน
ครับ ใช่ใช่ใช่
คือเป็นปราชญ์ชาวบ้านที่อัจฉริยะมากจากการที่ไปเที่ยวบ้านแกเนี่ยแก ทำเองทุกเม็ดเป็น handmade หมดเลย
ใช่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 
แม้แต่ชิ้นเล็กๆแกยังกลึง กลึงด้วยมือแล้วก็ใช้คนพิการ
อืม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 
ซึ่งให้งานกับชาวบ้านอีก
ครับครับครับ
ซึ่งน่าส่งเสริมมากเป็นสุดยอดของตำนาน
นะ ใช่ใช่ใช่
ระหว่างหินจากลุ่มน้ำโขง
ครับ
จากเหนือสุดในสยามมารวมกับกลุ่มหัตถกรรมที่เป็นงานฝีมือจากจังหวัดเชียงรายแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในไทย
เออ ครับ เออ ใช่
มารวมกันเพราะฉะนั้นเป็นสร้อยนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นตำนาน
ครับ อืมอืมอืม
ที่ไม่มีแล้วเพราะว่าตอนนี้ลุงก็แก่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับหนึ่งเดียวในโลก
อย่าลืม <laughs> อย่าลืมทักไป
ครับ